เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของคน ท่านเห็นหรือยังว่า คนน่ะเท่าไหร่เท่ากัน เออไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องของเอ่อให้กับลูกให้กับเนี่ยใช่ไหมให้กับเด็ก เด็กน้อยๆอ่ะเห็นไหมจะโตอันนี้เหมือนกัน ทำให้กับสัตว์เลี้ยงพวกใครที่มีที่น้องหมาน้องแมว ถ้ามีปุ๊บรักแบบเหมือนลูกเลยอ่ะ ไอ้ต้องให้อาหารดีๆให้ให้กับน้องหมากินให้น้องหมาน้องแมวกินเงี้ยเขาก็เลยธุรกิจก็เลยมีอยู่สอง สองบริษัทที่ผมจะมาที่จริงมีหลายอยู่นะวันนี้จะให้ให้เทียบกันเลยว่า เอ เอ ไอ กับ ไอ ที ซี เนี่ย ที่ทำเกี่ยวเพทฟู้ด อาหารสำเร็จรูปบรรจุพร้อมเปิดให้กับน้องหมาน้องแมวท่านกิน เออมาแรงมาก <laughs> ก็มีการเข้าในตลาดทรัพย์เมื่อ ปลายปีที่แล้วเนาะไอ้นี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ท่านที่อยากจะสนใจที่จะลงทุนในกลุ่มของอาหารเพทฟู้ดอาหารเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอยากจะครอบครองอ่ะ เออเนาะ เออเอาครอบครองไหนโอ้โหไม่ง่ายว่ะไปเปิดร้านขายอาหารสัตว์ดีกว่า มีธุรกิจส่วนตัวดีกว่า เออไปเปิดร้านขายตรงปากซอยขายพวกอาหารสัตว์เลี้ยง เอออย่างนั้นดีไหม ก็ได้ฮะ แต่ท่านต้องไปลงทุนใช้เงิน ไม่ต่ำนะเพราะเออนักต่ำกว่าห้าหกหลักนะฮะนั่นสิ่งที่ท่านจะไปเปิดร้านทำ ทำขายร้านอาหารนะเอออุปสรรคที่เกิดขึ้นคือหนึ่งทำเลสองคือท่านต้องไปลงทุน มโหฬารจริงไหมเออนายท่านต้องไปนั่งขายยืนขายเองเนี่ยวันวันหนึ่งเนาะนี่คือการที่ มี mindset ที่จะไปเปิด เปิดร้านขายอาหารสัตว์ที่ท่านต้องลงทุนทั้งแรง ทั้งเวลาในการที่จะไปเปิดร้านขายอาหารสัตว์น้องหมาน้องแมวอะนะเพราะคนนิยมกันมันเล่นเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับอารมณ์กับความสูงคนอะ มันจะมีกำไรเยอะทำกำไรได้ดีกว่า มันก็เป็นโมเดลที่ mindset อีกอย่างคือเราก็เองเราก็ไม่อาจจะเอาเงินหลักห้าหลักหกหลัก ไปเปิดร้าน ขายอาหารสัตว์เนี้ยนะเพราะมันมันต้องไปนั่งเฝ้าต้องบรรจุขายเป็นกิโลสองกิโลสามกิโล เออเราเปลี่ยน mindset ใหม่ เอาเงินที่ห้าหกหลักที่ท่านจะไปลงทุนเปิดร้านอาหารสัตว์ ให้เลี้ยงเนี่ยถ้าเอาเงินเนี่ย เออเอามาซื้อครอบครอง กิจการบริษัทไหน ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ดีเหรอเขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิต เพทฟู้ดอาหาร สำเร็จรูปให้กับ น้องหมาน้องแมว เออนะเราไม่ต้องไปบรรจุละเขาเป็นคนหน้าที่ทั้งผลิต อ่าทั้งบรรจุทั้งขายส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเราต้องเลย เราเพียงแต่ไปมีหุ้นส่วนกับเขา